เขียน e-book ขายกับการทำนายหน้าปักตะกร้า อันไหนดี อันไหนไม่ดี ต้องบอกว่าดีทั้งสองอย่างนะคะ แต่มันมีจุดแข็งจุดอ่อน มีโอกาส มีอุปสรรคที่มันแตกต่างกันไปนะคะ ซึ่ง Jin เองเนี่ย Jin ทำทั้งสองอย่างเนาะนะคะ ก็จะรู้ว่าถ้าจุดแข็งของการเขียน e-book ขายเนี่ย นั่นก็คือมันเป็นการเปลี่ยนความรู้ความถนัดทักษะประสบการณ์ที่เรามีอะค่ะ ต้นทุนคือความรู้ทักษะประสบการณ์ที่เรามี เอามาเขียนนะคะ เป็นหนังสือในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-books นะคะ แล้วพอเราเขียนปุ๊บ มันก็สร้างสะสมเป็นเหมือนสินทรัพย์ทางปัญญาของเราไว้บนออนไลน์ หรือว่า digital asset นั่นแหละนะคะ ต้นทุนในการเริ่มต้นก็คือถ้าเราไม่จ้างเขาทำปก จ้างเขาทำกราฟิก จ้างเขาเขียน จ้างเขาอะไรเงี้ย เราทำเองของเราค่อยๆทำเนี่ยนะคะ ก็คือ0 บาทเลยนะ เพราะจริงๆ มือถือเครื่องเดียวก็ทำได้แล้วทุกวันนี้ผ่านแอปพลิเคชัน Canva แบบนี้เป็นต้น และที่สำคัญก็คือ พอมันต้นทุนต่ำกำไรมันเยอะมันเลยสูงไงนะคะแต่ในขณะเดียวกันคนที่ทำในส่วนของนายหน้าปักตะกร้าเปรียบเทียบโอกาสให้เห็นว่านายหน้าปักตะกร้าเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ต้องบอกเลยว่า อันนี้ก็ต้นทุนต่ำเหมือนกันนะคะ ต้นทุนต่ำเหมือนกัน เราไม่ต้องสต็อกสินค้าแล้วก็ไม่ต้องแพ็ค เราแทบไม่ได้จับสินค้าเลย นอกจากสินค้าที่เราเอามาทดลองใช้ เอามาทดลองกิน เอามา tie-in เพื่อที่จะรู้แล้วเราก็บอกต่อนะคะ ซึ่งถามว่าการทำรายได้ง่ายไหม ง่าย เพราะอะไร ก็ไม่ใช่ว่าง่ายสักทีเดียวจนไม่ต้องทำอะไรนะ แต่ก็คือถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ง่ายและเร็ว เร็วกว่า e-books ต้องบอกอย่างนี้เลย เพราะว่า <coughs> ตัวสินค้าเนี่ย อย่างที่บอกค่ะว่า ยิ่งมนุษย์เนาะ ปัจจัยสี่อ่ะ ของกิน ยารักษาโรค ของกิน เสื้อผ้าอาหาร น้ำเครื่องดื่ม เครื่องประทินความสวยความงาม สุขภาพ คือมันเป็นสิ่งที่มันแทบจะไม่ต้อง want อ่ะ มันคือมัน needs มันต้อง needs อ่ะ คือมันมีเป็นความจำเป็น ฉะนั้นโอกาสที่จะขายได้อ่ะ เร็วมีนะคะ แต่จุดอ่อนก็คือ เหมาะกับคนที่ทำคลิป ชอบทำคลิป ชอบ present ชอบนำเสนอ ชอบรีวิว ชอบเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าวันนี้ไม่ชอบ อย่างจริงๆก็ไม่ค่อยชอบนะ แต่เราก็ฝึกได้ไหมว่ามันเป็นทักษะนะคะ แล้วมองให้มันเห็นเป็นโอกาส อย่างตัว e-books เนี่ย จินเห็นเป็นโอกาส คือมันเป็นสินทรัพย์ทางปัญญาของเราที่สร้างสะสมเป็น Digital Asset เนาะ คือเป็น Asset คือเป็นทรัพย์สิน ส่วน ตัว ปักตะกร้าเนี่ย จินมองเห็นเลยว่าเป็นร้านค้าออนไลน์ไร้สต็อกที่ เปิดร้านแบบ ฟรีหรือเปิดร้านด้วยต้นทุนต่ำโดยที่เราไม่ต้องมีคลังสินค้าไม่ต้องแบกสต็อกนะแต่เราสามารถเปิดร้านแล้วมันขายอัตโนมัติได้อะ นี่คือสิ่งที่เห็นเป็นโอกาสอีกอย่างนึงนะคะระหว่าง2อันนี้นั้นจริงก็ทำคู่ขนานกันไปเลย นะคะส่วนไอ้จุดอ่อนเนี่ยตัวของ e-books เองเนี่ยนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาในการใช้เวลาและใช้ความอดทน นะ เวลาและการอดทนตั้งแต่ตอนไหนตั้งแต่ตอนเขียนเลยแหละนั้นตอนเขียนตอนที่รวบรวมเรียบเรียงแล้วก็ทำนะออกแบบปกจัดเล่มทำกราฟิกอะไรเงี้ย แล้วก็ ยุคนี้ทุกวันนี้นะคะ มันจะต้องอะไรมันจะต้องสร้างตัวตนด้วยแต่ e-book เนี่ยเหมือนเป็นนามบัตรออนไลน์นะคะที่พอใครมี e-book หรือมีหนังสือแล้วความน่าเชื่อถือมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติอะค่ะ จริงนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอก ตัว e-book เองอาจจะขาย ได้ช้าเร็วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเจ้าของผลงานด้วยในการสร้างตัวตน ซึ่งถ้าเราจะไปอาศัยในการที่เราจะไปวางบนแพลตฟอร์มที่เขารับฝากขายเช่นพวก เว็บไซต์ทั้งต่างในไทยหรือต่างประเทศเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันการสร้างสะสมค่ะต้องใช้เวลาเหมือนกันและเราก็ต้องมาแบบ พัฒนาในส่วนของการใช้ภาษาการใช้คำการใช้ SEO อะไรต่างๆซึ่งจริงๆมันก็พัฒนาทุกอันนะเนาะถ้าพูดถึงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย นะคะมันก็เป็นโอกาสเพราะ e-book เองก็ต่อยอดไปทำสินค้าอย่างอื่นได้ด้วยเช่นพอเรามีโครงหนึ่งเรื่องหนึ่งเล่มเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้บ้างคะเราสามารถที่จะเอามาเป็นแบบ ไกด์เป็นหลักสูตรในการสอนแบบ private ก็ได้เอามาเป็นหลักสูตรในการอัดเป็นคอร์สออนไลน์ ขายก็ได้นะก็จะกลายเป็นทรัพย์สินทางปัญญาอีกแล้ว นะคะ เช่นกันตัว นายหน้าปักตะกร้าเนี่ยนะคะแรกๆที่เราเริ่มทำเราอาจจะขายสินค้าเป็นเจ้าของร้านออนไลน์ไลฟ์สต็อกที่ขายของอัตโนมัติเนาะเนี่ยจินจะเรียกว่าเป็นร้านค้าออนไลน์ไลฟ์สต็อกขายของอัตโนมัติสมัยก่อนจินทำ dropship ถึงวันนี้มันไม่ต้อง dropship แล้ว affiliate ไปเลยเจ๋งดีค่ะก็เลยเริ่มนะพอเราทำสิ่งนี้ค่ะทักษะที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อคลิปการเลือกสินค้าการ present การขายการนำเสนอ อะไรต่างๆพวกนี้เป็นทักษะที่เราสามารถเปลี่ยนไปเป็น e-book ได้เหมือนกันเปลี่ยนไปเป็นคอร์สสอนออนไลน์ได้เหมือนกันเปลี่ยนไปเป็นที่ปรึกษาหรือ consult ได้เหมือนกัน นะคะฉะนั้น วันนี้อยากเริ่มอะไรเริ่มเลย นะคะความรู้บนออนไลน์เต็มไปหมดแต่อย่าเป็นคนที่แบบว่า อยากทำนะ แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆก็ไม่กดไม่ค้นไม่หาเองอะ แบบนั้นถึงจะช้าแล้วก็จะหงุดหงิดใครหงุดหงิดตัวเองนั่นแหละ เพราะมันไปไหนไม่ได้สักที ฉะนั้นต้องเป็นคนหนึ่งที่แบบ ไม่ว่าจะเขียน e-book จะทำในหน้าปักตะกร้าหรือทำอะไรอย่างอื่นน่ะ ต้องเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ เชื่อมั่นในตัวเองเยอะๆในการที่จะกล้านะคะลุยนะกล้าลองกล้าลุยกล้าล้มแล้วก็กล้าพัฒนาตัวทำในหน้าปักตะกร้า ซึ่งมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับ Jin นะ Jin เพิ่งเริ่มทำแบบตั้งใจเลยนะสำหรับ TikTok ซึ่งอยู่ในส่วนของ Shopee เนี่ยก็คือทำมาก่อนหน้านู้นนะซื้ออะไรมาก็รีวิวแบบรีวิวไปงั้นๆอ่ะเหมือนรีวิวให้ร้านค่ะ แล้วก็ปัก มันก็มีรายได้เข้ามาแต่ไม่ได้จริงจังไงคะนึกออกไหมแต่พอมาแบบโอ้โหต้องมาทำการตลาดนะอัดคลิปด้วยนะนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับ Jin ก็เพิ่งเริ่มทำมานี่เข้าอาทิตย์ที่ยังไม่ถึงเดือนดีค่ะ3อาทิตย์กว่าๆจะเดือนนั่นแหละประมาณนั้นนะคะก็เห็นรายได้แบบหลักสิบนะหลักร้อยอย่างเงี้ยหลักแบบไม่กี่บาทเงี้ยเข้ามาก็ดีใจนะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นนะเพราะเป็นเรื่องใหม่สำหรับเรานะคะเอาละนะลองดูค่ะ2อย่างนี้ก็คือเริ่มอะไรก็ได้แบบที่คุณทำได้เลยอ่ะไม่ต้องไปตามใครเริ่มเลยอะไรที่เราคิดว่าเราเริ่มทำได้อย่างเช่น Jin ตอนที่เริ่ม Jin ก็เริ่มจาก e-book ก่อนเพราะมันเป็นการได้ใช้เวลากับตัวเองเงียบๆในการรวบรวมเรียบเรียงความคิดมุมมองความรู้นะคะของตัวเองออกมากลั่นกรองออกมาแล้วก็ไปค้นคว้าค้นหามาเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตอนนี้ก็เอาสนุกสนุกค่ะนะคะเอาละสำหรับคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับ สายอยากปักตะกร้าสินค้าที่จับต้องได้แต่ว่าไม่ต้องสต็อกเปิดร้านค้าออนไลน์ไร้สต็อกแบบขายอัตโนมัตินะคะแล้วก็คนที่อยากจะมีทรัพย์สินทางปัญญาบนออนไลน์ลองดูค่ะลุยค่ะมีอะไรติดอะไรตรงไหนก็ทักมาคุยกันค่ะ Jin ก็เพิ่งเริ่มไปด้วยกันค่ะ อ๋อถ้าชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะคะอย่าลืมกดติดตาม Jin กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็กดคำว่าขอบคุณหรือว่าโอเคค่ะมาก็ได้นะคะ Jin จะได้รู้ค่ะแล้วจะพยายามทำคลิปดีๆแบบนี้มาแชร์มาแบ่งปันกันค่ะ